สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอัปเดตในเว็บไซต์ Bucksify นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอ่ะว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ส่วนถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ต้องการจะอ่านอัปเดตแบบเต็มๆนะครับ ก็สามารถอ่านได้ที่ตรงของ latest update นะครับอ่ะมันก็จะมีเขียนแบบเต็มๆให้อยู่นะครับอ่ะแต่เดี๋ยวผมนะครับจะมาสรุปให้นะครับว่าอัปเดตนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะอันแรกเลยนะครับก็คือเป็นระบบของ Trust Score นะครับหรือเป็นคะแนนความไว้วางใจนั่นเองนะครับอ่ะระบบนี้คืออะไรนะครับ มันคือเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการเกิดการ chargeback นะครับอ่ะหรือป้องกันการโดนดึงเงินกลับเนาะอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไรนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าผมเนี่ยไปทำ offer wall นะครับของเจ้าเจ้าหนึ่งมานะครับอ่ะแล้วทีนี้นะครับเวลาที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะจ่ายเงินให้เราทันทีเลยนะครับอ่ะแต่แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาเอาแบบสอบถามที่เราทำนะครับไปทำการตรวจสอบนะครับแล้วเขาพบความผิดปกติอ่าเขาก็จะทำการดึงเงินของเรากลับ ซึ่งเขาเรียกว่าการ chargeback นะครับอ่ะทีนี้นะครับระบบนี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันจุดจุดนี้นะครับอ่ะโดยนะครับถ้าสมมุติว่ามันเกิดการ chargeback ใน Account ของเราเกิดขึ้นนะครับอ่ะเขาจะทำการป้องกันไว้แล้วเขาจะไปหัก Trust Score ของเราแทนนะครับอ่ะอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมมี Trust Score อยู่ สามสิบสามทับห้าสิบ ครับถ้าสมมุติว่าผมโดน chargeback นะครับมันก็จะไปลดแต้มสกอร์ สามสิบสาม ของผมนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าอัตราส่วนการลดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะแต่คุณผู้ชมนะครับสามารถเพิ่มแต้ม Trust Score ได้นะครับโดยการทำ Offer Wall ที่มีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งพัน บี เอ็กซ์ ที ขึ้นไปนะครับได้สูงสุดวันละ ห้ารอบนะครับก็คือวันหนึ่งจะได้ ห้า Trust Score นะครับอ่ะแล้วระบบนี้นะครับเปิดใช้งานอย่างไรนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปนะครับแล้วเขาก็จะส่งโค้ดสี่หลักมาให้นะครับแล้วคุณผู้ชมก็กรอก Verify Code ไปเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่สองที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเป็นระบบของ Referral System นั่นเองนะครับที่ได้มีการเพิ่มเข้ามานะครับในเรื่องของกราฟ Stat นั่นเองนะครับอ่ะ stat แรกนะครับก็จะเป็นของ New User นะครับคุณผู้ชมก็จะสามารถดูได้นะครับว่าในวันนั้นๆเนี่ยครับมีคนที่มาสมัครจากลิงก์ของเรานะครับกี่คนนะครับอ่ะแล้วก็เป็นเอ่อเป็นรายได้รายวันนะครับว่าวันนั้นเนี่ยเราได้ทั้งหมดเท่าไหร่จากการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับก็สามารถดูได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าอย่างที่สามนะครับก็คือเป็นเรื่องของระบบ Loyalty Bonus นะครับอ่ะปกตินะครับถ้าสมมติว่าเราลืมล็อกอินนะครับหนึ่งวันนะครับระบบนี้จะถูกรีเซ็ตเป็นศูนย์นะครับแล้วคุณผู้ชมก็จะต้องเก็บใหม่นะครับอ่ะแต่ว่าในครั้งนี้นะครับเขาได้ทำการเพิ่มจำนวนวันที่เราสามารถพลาดได้นะครับจากหนึ่งวันเป็นสองวันนะครับอ่ะก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับในการเก็บ Loyalty Bonus นะครับอ่ะ ต่อมานะครับอย่างที่สี่นะครับก็จะเพิ่มเหรียญของคริปโตนะครับเพิ่มมาอีกห้าเหรียญนะครับเหรียญแรกก็คือเป็นของ เอ ดี เอ นะครับเหรียญต่อไปก็เป็น Binance นะครับอ่ะแล้วก็มี Tether นะครับมี Nano แล้วก็มี Monero นะครับอ่ะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ห้าเหรียญเนาะ อย่างที่ห้านะครับก็คือได้เพิ่ม Offer Wall เจ้าใหม่มานะครับก็คือ Rootably นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาเลือกทำ Offer Wall ของเจ้านี้ได้นะครับโดย Offer Wall ของเขาเนี่ยครับโอ้โหมีเยอะมากๆเลยนะครับนี่ขนาดผมเลื่อนอย่างเร็วๆแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะก็จะมีอะไรให้เราทำมากขึ้นเนาะ อย่างที่หกนะครับก็คือ Quest รายวันบาง Quest ถูกปรับสมดุลนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้านิดนึงนะครับอ่ะโดยเขาได้ทำการปรับสี่ Quest นะครับก็คือ Quest ของ Earn สองพัน บี เอ็กซ์ ซี นะครับจากปกติที่เราจะได้หนึ่งร้อย บี เอ็กซ์ ซี จากการทำ Quest เหลือแค่ แปดสิบ บี เอ็กซ์ ซี นะครับอ่ะ Earn ห้าพัน บี เอ็กซ์ ซี นะครับถูกลดจาก สามร้อย บี เอ็กซ์ ซี เหลือ สองร้อย บี เอ็กซ์ ซี นะครับอ่ะ Quest Earn หนึ่งหมื่น บี เอ็กซ์ ซี นะครับถูกปรับจาก แปดร้อย บี เอ็กซ์ ซี เหลือ สี่ร้อย บี เอ็กซ์ ซี นะครับแล้วก็ Quest Earn สองหมื่น บี เอ็กซ์ ซี นะครับถูกปรับจาก สองพัน บี เอ็กซ์ ซี เหลือ หนึ่งพัน บี เอ็กซ์ ซี นั่นเองนะครับ อย่างที่เจ็ดนะครับก็คือมี Event สามสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัส Offer Wall นะครับอ่า โดย อีเวนต์นี้นะครับจะทำให้ทุก Offer Wall ที่เราทำในช่วงนี้นะครับได้แต้มเพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่ะ โดย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเพิ่มมาให้เนี่ยครับมันจะถูกคิดแยกจากเลเวลของเรานะอย่างเลเวลของผมนะครับอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งจะได้ Offer Wall Bonus หกสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะมันก็จะบวกเพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตรงเลยนะครับก็จะกลายเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่า สำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็จะมีช่วงเวลานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับอ่ะก็เหลืออีกประมาณ สิบเจ็ด วันกับ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาทำ Offer Wall กันนะครับอย่างสุดท้ายนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับก็คือ Bucksify นะครับได้มี Official Discord แล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับเพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก่อนใครนะครับได้เลยนะครับอ่ะ โดยวิธีการเข้านะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมาที่หน้าแดชบอร์ดนะครับแล้วก็กดที่ Join Now ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วคุณผู้ชมก็จะสามารถเข้าไปยัง Discord ของ Bucksify ได้ทันทีนะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยนะครับอ่ะที่อยากจะถามผมเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปตอบกลับให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ